เข้าไปคุณครูมีวิธีการพิจารณายังไงเอ่ยครับเขาถามว่าถ้า 4,000 นะครับมีค่าเท่ากับ 2 ยกกำลัง x คูณกับ 3 ยกกำลัง y คูณกับ 5 ยกกำลัง z หรือตัว c บ้าม้าลายนี่แหละนะฮะ แล้วเขาบอกว่า x บวก y ทั้งหมดนี้รวมกันแล้วยกกำลังด้วยตัว z นั้นจะมีค่าตรงกับข้อใด ข้อนี้ก็เป็นตัวเอกสารเป็นรูปนะครับที่ผมโพสต์ลงไปที่เพจคณิตสกิดต่อมให้คุณครูได้ลองไปพิจารณากันก่อน วิธีการพิจารณาเดี๋ยวขออนุญาตใช้สีม่วงแร่ๆกันละกันในการเฉลยข้อนี้นะครับ 4,000 คุณครูครับ 4,000 นั้นนะครับมีค่าเท่ากับตัวเลขตัวนี้เป็นลักษณะของการที่เรากำลังจะมองหาการแยกอะไรครับ การแยกตัวประกอบนั่นเองจำได้ไหมครับ เรากำลังจะเอา 4,000 ไปทำการแยกตัวประกอบ <laughs> แยกตัวประกอบนะครับนั้นวิธีการแยกก็คือคุณครูก็จะต้องหาตัวเลขไปหารครับแต่คุณครูการหารของคุณครูข้อนี้นั้นมันมีแนวทางให้อยู่แล้วว่าตัวเลขที่คุณครูจะเอาไปหารนั้นมันจะได้แก่เลข2เลข3แล้วก็เลข5เพราะมันเป็นเลขฐานนะครับเพราะฉะนั้นเราเอาเลขที่เป็นฐานของตัวเลขยกกำลังตัวนี้ไปหารได้เลยเช่นคุณครูเอา2หารก่อนเนาะดูง่ายดี2เอาไปหาร 4,000 ผลลัพธ์ก็จะได้ 2,000 เห็นไหมครับ ต่อไปคุณครูเอา2ไปหารต่อ2นำไปหาร 2,000 คุณครูจะได้คำตอบก็คือ 1,000 ไม่หนำใจคุณครูเอา2หารอีกครับจะเหลือ500ใช่ไหมครับคุณครูเอา2ใส่อีกครับซัดเข้าไปคุณครูจะได้500หารครึ่งก็จะเหลือแค่250โอเคนะครับ จากนั้นคุณครูครับคุณครูเอา5หารเลยดีไหมทีนี้นะครับวัยรุ่นใจร้อนเอา5หาร วัยรุ่นใจร้อนเอา5หารปรากฏว่า5ถ้านำไปหารตัวนี้คุณครูก็จะได้ว่า5 5 25แปลว่าตัวนี้คือ50คุณครูเอา5ไปหารต่อครับ50เป็น50คุณครูเอา5หารอีกคุณครูก็จะได้5แล้วตัวนี้จะกลายเป็น2โอเคนะครับออกมาเป็นแบบนี้แสดงว่า 4,000 ของคุณครูครับจะเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณกันก็คือเลข2มีกี่ตัวครูนับแบบนี้นะครับ1 2 3 4 5กับตัวเลขข้างล่างสุดเห็นไหมครับ ดังนั้น2คูณกัน5ตัวคือ2ยกกำลัง5นั่นเอง สังเกตว่าข้อนี้ เลข3ไม่มีในโจทย์เลยใช่ไหมครับหมายถึง3น่าจะยกกำลัง0นั่นแหละถ้างั้นหมายถึงไม่มี เนาะ แล้วก็คูณกับ5มีอยู่3ตัวเห็นไหมครับตรงนี้1 2 3ปลาฉลามขึ้นบกเห็นไหมครับถ้า4 5 6จิ้งจกยัดไส้นะคุณครูครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ได้ออกมาเป็น 5 ยกกำลัง 3 แบบนี้ โอเคไหมครับ จากนั้นครูก็มาพิจารณาว่า x y z ของเขาที่โจทย์กำหนดมานะครับ ก็คือบริเวณนี้ มันก็คือเลขตรงนี้ของเรานั่นเอง แปลว่า x ของเราจะถูกแทนด้วยเลขอะไรครับครูครับ x คือเลข 5 y คือเลข 0 แล้วก็ z คือเลข 3 คุณครูเอาไปแทนในสิ่งที่โจทย์ต้องการครับ x บวก y ยกกำลัง z นั่นก็คือ 5 บวก 0 วงเล็บไว้แล้วยกกำลัง 3 5 บวก 0 ได้ 5 ใช่ไหมครับ ยกกำลัง 3 5 ยกกำลัง 3 จึงมีคำตอบก็คือ 125 นั่นเอง โอเคไหมครับ ข้อนี้เป็นไงครับครูครับ สุดยอดไหมเอ่ย